นิโค คาริโล ให้สัมภาษณ์แล้ว ผมพร้อมมาก ผมซ้อมหนักมา3เดือน ผมจะต้องจบเกมกับซุปเปอร์เล็กให้ได้ในยก2หรือยก3นี่เป็นคำประกาศให้สัมภาษณ์ของนิโค คาริโล
Amazing. A lifetime of hard work, dedication, sacrifice, everything was all for this. Everything, my full life I've worked towards was for this one moment. But now the hard work begins.
ทางด้านนักข่าวก็ได้ถามว่าในมุมมองของคุณซุปเปอร์เล็กมีจุดเด่นตรงไหน นิโคก็ได้ตอบว่าซุปเปอร์เล็กมี IQ และสปีดความไว ต่อมานักข่าวก็ได้ถามอีกว่าลูกเตะขาของซุปเปอร์เล็กถือว่าหนักที่สุดในรุ่นหรือเปล่า นิโคตอบทันที No ผมหนักกว่า ทางด้านแชมป์โลกเจ้าของเข็มขัด2เส้นอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าทนไม่ไหวจริงๆ ได้ขึ้นโพสต์ล่าสุด ใครจะด้อยค่าผมก็ด้อยค่าไปผมไม่รู้ เพราะผมไม่สนใจใคร ก้มหน้าทำหน้าที่ของผม อย่างที่ผมตั้งใจจะทำมันให้สำเร็จ ผลงานคือคำตอบเท่านั้น ทุกผลงานไม่มีใครทำมันสำเร็จ 100% มีขึ้นมีลงแต่แค่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของผมก็แค่เท่านั้นเอง ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับคู่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับนิโค คาริโล ONE 170 วันศุกร์ที่ 24 มกราคม เวลา 19:30 น. ณ อิมแพคเมืองทองธานี ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ